ขายชาติ คือบ่รวย ทำไมไม่มีเงิน ทำไมจน มาขายชาติ เออ
สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋า ให้ดูไฮไลท์ไปแล้วนะคะว่าคนลาวสมัยนี้เนี่ยไม่ว่า ใครจะทำอย่างไรหรือว่าคนหนึ่งที่จะอยู่เมืองไทยคนหนึ่งที่จะอยู่ประเทศลาวเขาก็ยังแซะกันได้เนาะนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นความคิดส่วนบุคคลนะคะ ไม่ทุกคนไปแอดมินขอบอกก่อนนะคะว่าเรื่องที่จะพูดต่อไปเนี่ยคือไม่ได้หมายความทุกคนไปนะคะ เฉพาะเจาะจงเท่านั้นเนาะนะคะ อย่าดราม่ากันเนาะนะคะ ก็มีหนุ่มลาวนะคะ มาทำงานที่ประเทศไทยก็มา หลายปีแล้วล่ะ เขาก็เข้ามา ทำงานอยู่ในประเทศไทย แล้วทีเนี้ยเขาก็เป็นดาว ติ๊กต็อก ด้วยนะ แล้วก็มีคนลาวอีกหลายๆคนเข้ามา บอกมาว่าเขาว่ามาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยมาขายชาติทำไมถึงไม่รวยสักทีนะคะ เอ้าเขาเอาชาติมาขายกันที่ประเทศไทยด้วยเหรอ นึกว่าเขามาทำงานกันเฉยๆมาประเทศไทยเนี่ยเขาก็เอาชาติบ้านเมืองมาขายได้ด้วยเหรอ แล้วอยากจะถามดูจังว่าประเทศไทยคนไหนที่คนลาวมาขายประเทศคนไทยคนไหนที่รับซื้อบ้าง เอาไปดูคลิปนี้กันก่อนนะ
ขายชาติมาคือบ่รวย นี่แหละเพิ่นว่า ผู้ใหญ่เว้าเด็กน้อยนั้นบ่เป็นหยัง คันเด็กน้อยเว้าคืนนั้นว่าบ่มีกาลเทศะ มาขายแรงมื้อละสามสี่ร้อย ว่าเรามาขายชาติ คิดเอาพี่น้องแรงงานเรา พี่น้องลาว พี่น้องไทยเบิ่งนำกันเนาะ ข้อยมาขายแรงแบบถูกต้องตามกฎหมายเฮ็ดบัตรแรงงอกแรงงานเนาะ ซ้ำบ่หนำทางบ้านน่ะก็เก็บข้อยปีละสามแสนสามแสนจักเก็บอิหยัง เก็บปีละสามแสนสามแสนเก็บข้อย ค่าข้อยมาไทยว่าค่าข้อยมาหาเงินอยู่ไทย เก็บปีละสามแสนสามแสน มารับจ้างหาเงินเอาแรงแลกเงิน มื้อละสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทก็ว่าข้อยมาขายชาติ ข้อยบ่จักหลายสิคิดพี่น้อง มีกลุ่มแรงงานลาว มีกลุ่มคนลาวกลุ่มกลุ่มนี้อะมักต่อต้านแรงงานที่มาหาเงินในไทยเนาะ อยู่ลาวก็อดอยากปากแห้ง บัดมาหาเงินในไทยก็ว่าเรามาหาขายชาติ บ่จักหลายว่าพี่น้อง
โอ้ยเห็นไหมล่ะคะเนี่ยเห็นมาหลายคลิปมากแล้วนะคะเห็นมาหลายเรื่องมากเลยล่ะที่ คนลาวที่อยู่ประเทศลาวแล้วไม่ได้มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย แซะหรือว่าด่าคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยพูดไทยก็ลืมชาติ เขียนหนังสือภาษาไทยก็ลืมชาติทำงานในประเทศไทยก็ลืมชาติอะไรประมาณนี้นะคะคือว่าถ้าเกิดว่าคนลาวกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าเขาจะกระดิกตัวทำอะไรคนลาวอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ฝั่งประเทศลาวเขาก็จะแซะออกมาทันทีว่าเป็นคนขายชาติเป็นคนไม่รักชาติเอ้าทำไมล่ะ ทำไมล่ะเขาแทนที่จะสนับสนุนกันเนาะนะคะว่าเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยมาเพื่ออนาคตมาเพื่อเพราะว่าบ้านเมืองตัวเองอ่ะไม่มี งานให้ทำไม่มีรายได้พอที่จะเลี้ยงครอบครัวจึงต้องกระเสือกกระสนไปประเทศอื่นไปบ้านอื่นเมืองอื่นเขาแต่แทนที่จะให้การสนับสนุนหรือว่ากล่าวคำชมเชยแต่กลับเป็นการเหยียบหยามหรือว่าเหยียบย่ำกันแทนโอ้แบบนี้เนี่ยอย่างที่เราฟังไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่า เขาพูดอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะสมนะคะในความคิดของตัวแอดมินเองนะคะขอบอกว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาขายประเทศหรือว่าเอาประเทศมาขายขายชาติเนี่ย คงไม่ใช่คนงานกลุ่มนี้แน่นอนนะคะคงไม่ใช่คนงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาขายชาติเขาขายประเทศได้เขาคงไม่มาประเทศไทยแน่นอนเขาคงรวยกันไปแล้วล่ะเพราะว่าประเทศ เนี่ยมันยิ่งใหญ่มันใหญ่โตมากมายเท่าไหร่เนื้อที่เป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันไร่แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะขายไปเนี่ย คงไม่ใช่คนที่เป็นแรงงานที่มาขายแรงงานที่ประเทศไทยแน่นอนเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้เลยนะคะเขาแค่เขามาเที่ยวประเทศไทยหรือว่ามาทำงานในประเทศไทยเขาก็ยังโดนว่าขนาดนี้แล้วแล้วเขาจะเอา ประเทศที่ไหนมาขายเขาจะเอาชาติที่ไหนมาขายแล้วถามบ้างไหมคะว่าคนไทยน่ะจะรับซื้อไหม คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ให้การต้อนรับคนลาวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะเพราะว่าประเทศไทยต้องการแรงงานเนาะ ถามดูซิว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่าฉันจะเอาประเทศลาวมาขายนะเธอจะซื้อไหม จะมีคนที่จะตอบว่าโอเคฉันอยากได้ฉันจะซื้อไว้มีไหมคะแบบเนี้ย แอดมินเองขอตอบแทนทุกคนในประเทศไทยเลยว่าไม่ซื้อค่ะไม่รับซื้อแน่นอน เพราะว่าประเทศลาวนั่นน่ะ ถ้าประเทศลาวอยู่ดีมีดีมีกินดี คนลาวคงไม่หนีออกประเทศมาหรอกเนาะนะคะ คนลาวคงไม่หนีออกจากประเทศมาหรอก ต้องเข้ามาอาศัยในประเทศไทยคนไทยสิตั้งหากนะคะ ที่อยากจะถามว่าเข้ามาทำไมในประเทศไทยเพราะไม่มีอะไรไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ขายนะคะคนไทยที่เองจะต้องพูดแบบนี้มากกว่าเนาะนะคะแต่นี่เขากลับมาบอกว่าคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยแทนที่จะได้รับคำชมเชยจากประเทศตัวเองนะคะ แต่กลับดูถูกเหยียบหยามของคนหลายๆคนในประเทศเดียวกันว่าเป็นคนขายชาติว่าเป็นคนลืมชาติ เขาแทนที่จะมองดูถึงความสำเร็จของคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วแต่ละปีต้องส่งเงินกลับประเทศลาวน่ะเป็นเงินเท่าไหร่ประเทศลาวน่ะ เขามีรายได้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับประเทศคือแรงงานลาวเนี่ยเข้ามาแล้วส่งเงินกลับบ้านแล้วเงินที่ส่งกลับบ้านน่ะเขาก็ต้องไปเสียภาษีให้กับประเทศแล้วคนลาวกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็นำเงินต่างประเทศเข้าประเทศตัวเองด้วยนะอันนี้เนี่ยคนลาวหลายๆคนที่อยู่ประเทศตัวเองน่ะ อย่าไปแซะอย่าไปว่าเขานะคะเพราะว่าเขาทำประโยชน์ให้กับประเทศตัวเอง กับคนที่อยู่ในประเทศซะอีก ที่ไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศ ตัวเองแล้วยังจะมาว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไปทำประโยชน์หาเงินเข้าประเทศตัวเองช่วยชาติเนี่ยอันนี้เนี่ยเหมือนช่วยชาติเลยนะคะ หาเงินช่วยชาติเลยนะ ที่บ้านเมืองตัวเองอ่ะไม่มีที่จะให้เขาแล้วทำไมอ่ะเขาจะไปหาที่อื่นไม่ได้เขาช่วยประเทศชาติทางอ้อมเลยแล้วหนุ่มลาวคนนี้ก็บอกว่ามาทำงานเนี่ยวันหนึ่งอ่ะก็ได้สามร้อยสี่ร้อยอย่างน้อยๆอยู่ประเทศไทยก็ยังไม่อดตายแต่ถ้ากลับไปประเทศลาวเมื่อไหร่อดตายแน่นอนนะคะเพราะว่าประเทศลาวงานจะทำก็ไม่มีนะ ถ้าไม่ได้ทำนาทำไร่กันแล้วก็ ไม่มีงานที่จะให้ทำเนาะนะคะมีก็เงินเดือนต่ำไม่พอกับราย จ่ายที่ครอบครัวต้องจ่ายไปแต่ละเดือนแต่ละปีเนาะทีเนี้ย สามสี่ร้อยบาทเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามีงานทุกวันเขาก็จะได้งานทุกวันแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานโรงงานหรือว่าทำงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เงินแบบสม่ำเสมอเนาะแต่ถ้าบางคนเขาไปทำงานเป็นรายวันหรือว่าไปทำงานเหมาอะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่ได้เงินทุกวันนะนะคะเขาจะไม่ได้เงินทุกวันแล้วก็กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์เนี่ยเขาต้องปาดเหงื่อสักเท่าไหร่นะคะได้เงินเดือนกลับไปบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ยังบอกอยู่นะเก็บเขาทุกปีปีละสามแสนเนี่ยเก็บเพื่ออะไรกันน่ะ ภาษีเหรอกับเก็บเงินภาษีรายได้ใช่ไหมที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยอันนี้อาจจะเป็นไปได้ถ้าเป็นเงินภาษีรายได้เนี่ยนะคะแต่ทีนี้เงินภาษีรายได้เนี่ยสมควรที่จะเสียให้ประเทศไทยมากกว่ามั้งเพราะว่ารายได้นั้นเกิดจากประเทศไทยไม่ได้เกิดจากประเทศลาวนะคะเพราะว่าถ้าประเทศลาวนะคะถ้าเขาทำงานในประเทศลาวเก็บเงินภาษีรายได้เนี่ยโอเคเข้าใจได้นะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำสำหรับประเทศหรือสำหรับแรงงานทุกคนที่ใช้แรงงานและก็มีรายได้แต่นี่เขามาทำงานในประเทศไทยประเทศไทยซะอีกสมควรที่จะหักตรงนี้ด้วยนะคะแต่เนาะก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าที่บอกว่าประเทศลาวคนลาวเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั่นน่ะแล้วมาขายชาติมาขายบ้านขายเมืองนะคะคนไทยทุกคนขอ say no เลยนะคะ say bye เลยว่าไม่รับซื้อค่ะเพราะว่าไม่รับซื้อเด็ดขาดค่ะคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ